ส่วนใหญ่นี้จะเป็นในต้นเป็นเนื้อเยื่อทั้งหมดนะครับ
เนื้อเยื่อมันเลย มีพันธุ์บาฮีครับ เห็นพันธุ์นี่จำชื่อบ่ได้อะ มันเหมือนอะอันนี้พันธุ์อะต้นนั้นพันธุ์
ตีมันนั่นนี่ครับมันแกะแดงๆกันครับ
ดูนะครับการผสมเกสร เนี่ยหลอดกาแฟอย่างเงี้ยมีโค้งเนี่ยที่มันงอได้เนี่ยแน่นอน นี่ครับเนี่ยมันจะเป็น
เป็นละออง
ละอองเข้าไปเนี่ย
เกสร สวัสดีนะครับ วันนี้นะฮะเรามาถ่ายสวนอินทผลัมนะครับ ตรงนี้อยู่เขตพื้นที่ตำบลดงเจนนะฮะอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยานะครับ นี่คือพี่เจ้าของสวนนะฮะพี่เอ๋นะครับ ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ต้นนะครับ
ตอนแรกซื้อมา50แต่ตอนนี้เหลือมาถึงละ
50 อ๋อเด็ก 50
เหลือประมาณ 40กว่าต้น
ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นในต้นเป็นเนื้อเยื่อทั้งหมดนะครับ
เนื้อเยื่อมันเลย มีพันธุ์บาฮีครับ เห็นพันธุ์นี่จำชื่อบ่ได้อะ มันเหมือนอะอันนี้พันธุ์อะต้นนั้นพันธุ์
ตีมันนั่นนี่ครับมันแกะแดงๆกันครับ
แถวนั้นพันธุ์
อ๋อ
สีเหลืองเหมือนกันอะแต่ แอนใหญ่กว่า
อ๋อปีที่แล้วนี่คือผลผลิตได้มานักกว่า
ปีที่แล้วได้ผลผลิตนี่บ่นักเพราะว่า
นะ
บ่มีเวลาดูแลน้ำมัน
อ๋อ
ปีนี้ตั้งใจจะดูแลน้ำอยู่
อ๋อ
ปีแล้วมันออกเยอะเหมือนกันนะ ออกเยอะอยู่แต่บ่ได้
ส่วนใหญ่ซื้อเป็นต้นเนื้อเยื่อมาเลย
ดูแล ซื้อต้นเนื้อเยื่อมเลย จากแลบอังกฤษอ่ะ
อ๋อ
ต้น1,600
1,600เนี่ยนะฮะ
รวมกันมารวมซื้อกันมา 100ต้น
ต้นนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้8-9 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
น่าจะ 8-9 ปีแล้ว
8 ถึง 9 ปีนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะ
จริงๆแล้วผลประมาณ3 ปีอะผลผลิตนะ แต่ของผมเอานอไว้ไง
อ๋อ
มันเลยบ่ให้ผลผลิตกำลัง
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้คือ อินทผลัมแทงจันทร์ออกมานะครับ เดี๋ยววันนี้คือเราจะมาผสมนะฮะผสมเกสรนะครับ
ไอตัวมันนั่นผสมมันบนนะ
ผสมเกสรตัวผู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะทำยังไงบ้างนะครับ ผสมแบบประหยัดแล้วก็ได้ผลนะครับ คนที่จะมาผสมก็คือพี่อรุณนะครับ พี่อรุณก็คือเจ้าของสวนอยู่ที่ตำบลห้วยแก้วนะครับ ที่ผมเคยไปถ่ายนะครับ ตอนนี้นะคือหน่อนี่ก็คือหน่อตัวเมียหมดเลย หน่อ
นอก็เป็นตัวเมียหมดถ้านอจากตัวเมียก็ตัวเมียหมด
หน่อ ตอนนี้นะฮะ
ถ้านอจากตัวผู้ก็เป็นตัวผู้หมดเลย
แต่ละต้นเนี่ยครับมีหน่อออกมาเยอะเลยนะครับ นะดูต้นโน้นนะฮะต้นโน้นนะฮะหน่อประมาณ 5-6 หน่อเลยนะครับ นะมีหน่อออกเกือบทุกต้นเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็น หน่อนะคือจะเก็บไว้ปลูกเองหรือว่าจะจำหน่ายหรือว่าไงครับ
อันจะขยายพื้นที่ปลูกอยู่
อ๋อเจ้าของสวนจะขยายพื้นที่ปลูกนะครับ
ยังมาขายเด้อ
นะ ปีนี้คิดว่าน่าจะได้ผลผลิต ดีมากขึ้นเนาะ
แต่ถ้าจะขายน่าจะขายต้นใหญ่อ่ะรอเอาหนอออกสิแต่ขายต้นใหญ่เลย
อ๋อขายยกต้นด่ะ
ยกต้นใหญ่เลยเดี๋ยวเขาใจแมคโครขุด
อ๋อ
ต้องเอาหนอออกก่อนนะเอาหนอออกเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาค่อยขาย
อ่า
แมคโครขุดแล้วก็ทำ ไม้ล้อมอ่ะ นิ้วไปปลูกอ่ะ
อืม ยกไปปลูกเป็นต้นเป็นต้นเลย
กินได้เลย
อ๋อ
อีกเจ้าก็กินได้เลยอีกปีก็กินได้เลย
อ่า อ่า นี่นะครับพี่อรุณนะครับเจ้าของสวนที่บ้านหนองลาวนะจะเป็นคน
ครับนี่ผมจะมาสาธิตวิธีการผสมเกสรหน้าที่ให้ประหยัดนะครับ
ผสม
ใช้ขวดเล็กๆขวดพลาสติกของเราเนี่ย ตัวมิดๆอย่างนั้น อะไรก่อน
ก่อยๆควักอะ เล็กบ่เล็กบ่ ตะปูตะปู
ใช้ขวด ปาดครึ่ง เสร็จแล้วเจาะรู
ครับนี่วิธีการฮะเอาปาดครึ่งอย่างนี้
นี่นะครับนี่คือบริเวณสวนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวยังจะขยายอีกนะครับ
ร้อยกว่าจันละปีนี้
ต้นสมบูรณ์นี่มันเป็นจันยังบัดตาม10 โลนะเอง จันไหน
ตอนนี้ที่นับได้ก็100 กว่าจันละ
โอ้โห มา
เนี่ยดวงมันยังเจาะนะ
วิธีทำก็คือนะครับเจาะรูนะครับแล้วก็เอา หลอดดูดน้ำแข็งเนี่ยนะครับ
ใส่ครับ
หลอดดูดเราธรรมดาเนี่ยนะครับใส่เข้าไปนะครับ
นี่นักประดิษฐ์ดูนี่
มันจะประหยัดแล้วก็ได้ผล นี่เขาไปว่ามันติดมันจะได้นี่นะเอ
หันสูตรปะเต้เนาะเป็นยังไงจะได้
เนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเตรียมอุปกรณ์นะครับ ส่วนนี้คือเกสรตัวผู้ที่เราจะเอามาผสมนะครับ
โอเคเอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันครับ
เนี่ยวิธีการนะคือว่าเราต้องแกะ ที่มันหุ้มเกสรหุ้มดอกมันออกก่อนนี่ ที่ทางนี้ดีตัดอย่างนี้นะ ถ้ามันออกยากมันจะเสีย กับลูกมัน เนี่ยเราฉีกออกตรงๆอย่างนี้นะ เวลา เราฉีกกลับปั๊บ ไอ้ตัวไอ้กาบมันเนี่ยมันจะทำให้ลูกมันร่วงมันหล่น แต่ถ้าจะให้มันสวยนะครับ ตัวนี้ เราไม่ต้องเสียดายนะ ตัดอย่างนี้ให้มันตรงเลยเวลามันโตมาป๊บพวงมันจะเสมอกันหมดมันจะสวยนะครับเนี่ยเราไม่ต้องเสียดายตัดทิ้งเลย ตัวนี้ สำคัญหนามมันครับเนี่ยพยายามตัดทิ้ง แล้วครับได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราจะผสมแบบ ประหยัดเกสรนะครับคนที่มีเกสรน้อยนะฮะผมอยากจะบอกให้ ทุกท่านได้รับรู้ด้วยนะเนี่ยแยกมันออกงี้นะครับ แป้งมันก็ได้นี่นะครับ
เนี่ยวิธีทำนะครับ
พวงหนึ่งนะเราไม่ต้องใส่มากนะฮะ
โอ้
แค่นี้ก็
หนักไว้ก็มันหนักไว้ก็
ผมใส่อย่างนี้แหละไม่เกี่ยว
นี่ผมมันหนักไว้อันนี้มัน
แต่นักเลย นี่แหละครับนี่แหละของมันนะเราใช้ลมเป่าอย่างนี้นะฮะเป่าก็ใส่เกสรมันเนี่ยมาดูครับใกล้ๆง่ายๆ
เดี๋ยว
นี่แหละครับดูนะครับการผสมเกสร เนี่ยหลอดกาแฟอย่างเงี้ยมีโค้งเนี่ยที่มันงอได้เนี่ยแน่นอน นี่ครับเนี่ยมันจะเป็น
ละออง
ละอองเข้าไปเนี่ย
เกสร
อันนี้นี่ชัวร์ติดแน่นอนเนาะ
100% ครับนี่ ไม่ต้องกลัวแล้วครับเนี่ย ที่มันเหลือนิดๆหน่อยๆนี่แหละครับเทเสร็จไปเลย นี่คือประหยัดนะเนี่ยไม่ต้องกลัวครับเนี่ย 100% ติดอย่างนี้ เนี่ย ทางที่ดีพรุ่งนี้เช้า เอามาใส่น้อยเป่า สักสองข้าง
ตัวนี้นะ
สองข้างจะเนี่ย
อันนี้นะคือยังตัวนี้ก็คือต้องล้อผสมใหม่ถึงมา
นี่แหละครับ
ต้องลองผสมครับ
ขึ้นมาตั้งกันนี่นะข้างบนนี่ผสมแล้ว
เกสนี่แหละครับเกสรตัวผู้ของไร่
ไล่พี่อรุณนะครับไล่พี่อรุณที่
ไร่ผมครับ อรุณครับเนี่ยมาแบ่งให้น้องเขาเขาไม่มีเกสร
ห้วยแก้วนะครับ PHUKAMYAO นะครับ
ลองเทียบกับตัวเมียมันดูฮะตั้งแต่คนบ่เคยเห็นมันจะ
นี่แหละครับเกสรตัวเมียมันจะเล็กนะครับ
คนละอย่างกัน
แต่ผู้สวนผมเนี่ยดูที่ตัวเมียมันจะเป็นเม็ดนะครับเนี่ยมันจะออกมาเป็นเม็ดเลย แต่ตัวผู้มันจะเป็นดอกหอมนะครับเนี่ยมันจะเป็นฝุ่นละอองแล้วเราตัวเนี้ยมาผสมกับแป้งอะไรก็ได้นะครับแป้งมันสำปะหลังแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมดผสมน้อยๆมันจะเพิ่มประสิทธิภาพ ให้กับเกสรของเรา
นี่คือรอยที่เรา
ปาดแล้วก็
ขุดหน่อมาปลูกนะครับนี่นะฮะ ต้นมันคืออยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะสามต้นนี้นะครับก็คือตัดหน่อมาหมดนะฮะที่มีรอยนี่คือมีรอยตัดหน่อออกมาปลูกนะครับ
ข้าวใหญ่ที่นี่มันอยากผสมยากกันนะ ตั้งแต่เดียวดินก็ถมเลย เอากอกที่นี่ยาก
เอาดิน
เนี่ยตอนนี้คือเกือบทุกต้นนะฮะแทงจันออกมาหมดแล้วนะครับ นะดูลักษณะนะครับนี่คือตัวเมียนะครับ
ต้นตัวผู้ตัวได้ไหนมันได้นี่
ต้นไหน นั่นขอแถมมั้งฮะสามต้นอ่ะสามต้นขอแถม
นี่นะ ตัวผู้หมด นี่ละ
นี่เงาด้วยเนี่ย